วันนี้นะครับเราอยู่กับแมปที่มีชื่อว่า เก้าสิบเก้า Nights in the Forest หรือว่าการเอาตัวรอด เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับ เป็นแมปที่ขอเข้ามากันเยอะมากนะครับ ซึ่งถามว่าตัวผมนั้นเล่นเป็นไหม ก็ต้องบอกว่าเล่นไม่เป็นนะฮะ วันนี้ผมก็เลยเชิญผู้เชี่ยวชาญที่เล่นแมปนี้มาเป็นเวลา สองหมื่น คืนโดยที่ไม่ตายเลยนะครับ นั่นก็คือพี่ไข่ตุ๋นนั่นเองนะครับ
อา สวัสดีครับ เอ่อ พี่ แต่ผมยังไม่ถึง สองหมื่น คืนนะ
เอ้า ยังไม่ถึงเหรอ
ใช่พี่
ได้กี่คืน
สามพัน คืนพี่
อ๋อ ได้ สามพัน สองหมื่น นั่นคือนอนตาย
ใช่พี่ ตายพี่ ตายตั้งแต่ สามพัน แล้วพี่
โอเค
<chuckles>
รู้เรื่อง <laughs> อ่ะ เดี๋ยววันนี้เป้าหมายของพี่ก็คือจะไปให้ถึง เก้าสิบเก้า คืน
ไหวแน่นอนพี่ สบายมาก
สบายนี่คือผ่านแน่นอน
น นอนตายทั้งคู่เนี่ยพี่ <chuckles>
<laughs> สภาพมาก่อนอื่นเดี๋ยวเราสร้างห้องกันดีกว่า อันนี้ก็คือเราต้องรอที่ว่างก่อนใช่ไหมเฮ้ย นี่ว่างปุ๊บ ตุนมามามากดสร้างปุ๊บสองคน
เออพี่ สองคนพี่ สองคน
อ่า
นี่
โอเค อ่า ไอ้นี่อดเข้า เบคอนอดเข้า เริ่มต้นแบบนี้เราต้องเล่นยังไงก่อนครับ ข้างล่างมันเขียนว่ากระสอบเก่ากับขวานเก่า อ๋อ ก็คือเรามีกระสอบกับมีขวานใช่ไหม เราต้องเอาขวานไปที่ไหน ถ้าให้เดานี่น่าจะตัดไม้ใช่ไหม
ใช่พี่ ตัดไม้พี่
อ๋อ นี่ไง นี่สับสับ
อา
อ่า นี่สับสับอย่างนี้ อ่า โอเค สับปุ๊บก็คือได้ไม้เป็นท่อน แล้วเราก็เก็บไม้ใส่กระเป๋า อ๋อ นี่ นี่ เป็น เป็น เป็นไง พอ พอได้ไหม สเต็ปประมาณนี้
โอ้ ได้พี่ เก้าสิบเก้า คืนเลยเนี่ย
ได้ไม้เสร็จ เอามาโยนใส่กองไฟอันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ปึ๊บ
เออ
อ๋อ นี่ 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 เอาไม้ใส่กองไฟ โอเค เป็นการเติมเชื้อฟืน
ใช่แล้ว
โอเค อ่ะ มีการบอกว่าไฟมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แมปใหญ่ขึ้นแล้ว อ๋อ เหมือนเปิดแมปอย่างนี้ ป่ะ เราไปไหนต่อดี
อันดับต่อไปพี่ ง่าย ๆ เลยพี่ เราต้องหาเท้ากระต่ายพี่ เพื่อจะแลกของในวันถัดไป
เท้ากระต่ายเหรอครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย มีปืนด้วยเหรอ
<chuckles> มีพี่
ไหนลองยิง ลองยิง
นี่ ๆ ๆ
อ๋อ ยิงแล้วกระต่ายก็วิ่งหนี ถ้าเราเอาขวานสับ S S เอาตาย อันนี้ใช่ไหม เท้ากระต่าย มอเซล
ไม่ใช่พี่ เป็นแค่น่องเฉย ๆ พี่
อ๋อ อันนี้เป็นน่อง โอเค อ่ะ เราเก็บใส่ถุงไปก่อน งั้นก็คือเราต้องไปหากระต่ายตัวนี้ แล้วเราก็สับ อืม
<chuckles>
อืม มานี่ อืม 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 เรียบร้อย
ได้ไหมพี่?
มอเซล เท้ากระต่าย อ่า นี่ไง ได้มาหนึ่งอัน
อา
แล้วเราก็เอาไปไหนต่อ
เอาน่องมาเผาเป็นอาหารครับผม
เอาน่องมาเผาเป็นอาหาร อ่า ก็คือเอาในกระเป๋าเรามาเทใส่กองไฟปุ๊บ
ใช่ครับ
อย่างนี้ใช่ไหม จาระจนปรุงสุก คืออะไรอ่ะ คือชื่อเหรอ ของกินใช่ไหม
<chuckles> ทำไมชื่อแปลก ๆ อะพี่
เออ แปลไทยได้แบบว่างงมาก อ่ะ กดกินไปปุ๊บ อ๋อ พอกินก็คือหลอดด้านซ้ายเราจะขึ้น อันนี้เป็นหลอดอาหาร โอเค
ใช่ครับ
อ่ะ เข้าใจแล้ว ส่วนอันนี้เป็นเท้ากระต่าย เราก็เก็บมา
เก็บมารอแลกพรุ่งนี้
Okay.
เฮ้ย ตอนนี้มันเข้าสู่เวลามืดใช่ไหม ก็คือมีกลางวันกลางคืน ถ้ากลางคืนนี่เราต้องคอยระวังอะไรไหม
คอยระวังไม่ให้ไฟหมดกับระวังกวางล่าพี่ เวลาเราออกไปฟาร์ม
อ๋อ ถ้าออกมาข้างนอกจะมีกวางมาล่าเรา
ใช่ครับ
งั้นพี่ก็เก็บไม้ไปเยอะๆ แล้วเดี๋ยวเราเอาไม้ไปเติมเชื้อไฟกัน เราเก็บไม้มา แล้วก็เอามาเติม
นี่พี่พศ พี่พศ นี่ ๆ พี่ นี่ ๆ ๆ
ฮะฮะ ฮะ
พี่พศเห็นนู่นเปล่า?
นี่เหรอ ไอ้นี่คือกวางที่จะมาล่าเราเหรอ
ใช่ ใช่พี่ ตัวนี้แหละ
แล้วทำไมมันยืนนิ่งอ่ะ
มันเหวออยู่พี่ มันตกใจเรา อ้าว
อ๋อ มันเหวอ เออ มันหนีไปแล้ว มันกลัวขวานหรือเปล่า
นั่นน่ะสิพี่
โอเค ปล่อยมันไปก่อน ไม่อยากทำไง
อันดับแรกผมจะพาพี่พศไปเอาไฟฉายก่อน คือสิ่งสำคัญที่เราควรมีเลย
ได้เลย
นี่สังเกตประภาคารแบบนี้พี่ มันจะมีไฟฉาย
โอเค ข้างบนนี่คือปลอดภัยใช่ไหม ไม่มีอะไรดักอยู่ใช่ปะ
ไม่มีพี่ ไม่มี
อ๋อ นี่ไง ไฟฉายเก่า เก็บมา ปุ๊บ อ๋อ นี่พอเก็บได้มันก็จะเป็นไฟฉายแบบนี้ นี่ก็คือไฟฉายที่เราเก็บมาเป็นของใครก็ไม่รู้ แล้วมันมีแบตเตอรี่ไหมเนี่ย
แบตใกล้จะหมดแล้วด้วยพี่ <chuckles> ดูดิ
อ๋อ นี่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 ส่องได้ ส่องได้ เอ้ย เฟี้ยว โอเค ปิดก่อน เปิดนานเดี๋ยวถ่านหมด
ไปพี่ เราไปแลกเท้ากระต่ายกัน
โอเค แต่ตรงนี้มีเบอร์รี่ด้วย ขอกินหน่อย เอ้ย กินได้ด้วย หลอดเพิ่มมากระติ๋วหนึ่ง อ๋อ ตรงนี้เป็น เอ็น พี ซี ที่จะรับแลกเท้ากระต่ายใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าพี่เอาเท้ากระต่ายไปไว้ไหนแล้ววะ
อ้าว อยู่ในตัวหรือเปล่า?
นี่นี่นี่อยู่นี่ เท้ากระต่าย
อ๋อ <chuckles>
โอเค อ่ะ เราก็หยิบมา แล้วก็คือเอามาหย่อนใส่ตัวนี้ อ่า ก็จะมีให้เลือกเป็นขวานดี ไฟฉายเก่า กระสอบดี งั้นเอากระสอบละกันจะได้เก็บของได้เยอะๆ โอเค
ขวานก็ดีเหมือนกัน
ตอน ขวานก็ดีใช่ไหม นี่ไงตอนนี้กระสอบพี่เก็บได้สิบห้าชิ้น โอเค อย่างนี้บอกเลยรวยแน่นอน เดี๋ยวกินนี่ก่อน จลาจลปรุงสุก แค่ชื่อก็งงแล้ว โอเค ค่อยอิ่มหน่อยกินไปสองชิ้น พร้อมลุย
โอเค อันดับต่อไปเราต้องไปฟาร์มหาของดี ๆ มาใช้พี่
ไปฟาร์มใช่ไหม โอ้ชอบ เรื่องฟาร์มนี่ไว้ใจพี่ได้เลย
ใช่ครับ
นำเลย
ตามผมมาพี่ พี่เห็นบ้านนู้นไหม?
บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่พี่ โอ้ ผมเจอกล่อง นี่ ๆ พี่กล่องของดี
ของดี ไหนดูดิ ดีขนาดไหน เปิดหีบ ได้กระสอบดี คืออันที่เราเพิ่งแลกมาเมื่อกี้นี่หว่า
ใช่
ลูกกี้เมื่อกี้หน้าแลกขวาน
ซ้ำเฉย
เออ ไอ้อันนี้อะไรอะพัดลมหัก
เหล็กพี่ เอาไปย่อย
เก็บมา นี่กองเหรียญ เก็บมา
แล้วคืนที่ สอง แล้วพี่ กวางมันจะล่าเรา
ไอ้กวางตัวเมื่อกี้นะ
ใช่พี่
เราแบบสู้มันได้ไหมไอ้ตัวเมื่อกี้
ไม่ได้พี่ สู้ไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยนี่มืดแล้วมืดแล้ว คือคืนที่สองเนี่ยกวางมันจะเริ่มโจมตีเราได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะล่า มันเริ่มหิวแล้ว
อ๋อ โอเค ก็คือเราต้องเข้าไปอยู่ในกองไฟบ้านเรา
ใช่ มันจะกลัวแสงสว่าง กลัวไฟ กับกลัวไฟฉาย
พัดลมนี่กินได้ไหม
กินไม่ได้พี่ เพราะเรา เราต้องเอาไปย่อยครับผม นี่พี่พศ
อ่า
อ่า ลอง ลองย่อยดูพี่ มันจะได้เศษเหล็ก
อ๋อ นี่เครื่องเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ย่อยเครื่องนี้เลย
อ๋อ นี่ไง เก็บเหล็กมาย่อย
อา แล้วก็โยนเข้าไปใส่
ไปชิ้นหนึ่ง เอ้ย อันนี้ไม้ เอาไม้ลงได้ด้วย
ได้พี่ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ในการคราฟพี่
อ๋อ แล้วมันก็จะขึ้นมาบนนี้ ตอนนี้เรามีไม้เจ็ดอัน มีเหล็กสิบอัน
ใช่ พี่พศสามารถคราฟของได้เลยนะพี่ กด อี ที่โต๊ะคราฟ
แผนที่ขายหมดแล้ว เตียงเก่า ยี่สิบ ไม้ กับดักกบ
อา
ห้าไม้ ม้านั่งหัตถกรรม เหล็กหนึ่งไม้ห้า เราคราฟอะไรดี กับดักกบไหม
กับดักกบ อันนี้เอาไว้ก่อน ผมว่าสิ่งสำคัญก็คือคราฟ โต๊ะคราฟพี่ ขวาสุด
งั้นเราคราฟม้านั่งหัตถกรรมก่อน จัดมา หนึ่งอัน อ่า ตอนนี้คราฟมาเรียบร้อย ก็คือเราสามารถปลดล็อกช่องด้านล่างได้แล้ว มีของมากมายให้เราคราฟ
และอีกอันหนึ่งสำคัญมาก พี่พศ อันที่สองเลย ไอ้ มันจะเป็นคำว่า Sundial พี่ เวลานาฬิกาบอกเวลา อันแรกอะพี่ ของหัวข้อที่สอง
อันแรกของหัวข้อที่สอง หน้าปัดดวงอาทิตย์เนี่ยนะ แสดงระยะเวลาที่เหลือในกลางวันและกลางคืน โอเคครับเรียบร้อย มันจะแสดงตรงไหนอ่ะ
มันจะแสดง พี่พศต้องวางก่อน ตอนนี้มันอยู่ที่ช่อง ช่องเครื่องมือพี่พศอยู่
อ๋อ นี่นี่นี่ โอเคงั้นก็วางตรงนี้เลย
อ่าวางตรงไหนก็ได้พี่
ปึ๊บ
อ่า เห็นไหม
ก็จะสามารถดูเวลาตรงนี้ได้
ใช่ครับ มันจะคูลดาวน์ว่าอีกกี่นาทีมันจะมืด อะไรอย่างงี้
ตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่สาม เราไปไหนกันต่อดี
วันที่สาม ผมว่าเราควรไปหาเชื้อเพลิงพี่ เพื่อมาเติมไฟให้ level max
โอเค งั้นก็ตัดไม้เนาะ
นี่พี่ตาม map มันจะมีถ่านแบบนี้พี่ ถ่านเนี่ยมันจะทำให้เราเติมไฟได้เร็วขึ้น
เก็บไปถ่านหิน
ถ่านหินใช่
อ๋อ คือเราต้องวิ่งสำรวจไปเรื่อยๆ
แล้วก็จะมีถังน้ำมันกับเหล็กเนี่ยสำคัญมากเลย
ถังน้ำมันกับเหล็กเหรอ มันจะ drop ตามนี้ทั่วไปใช่ไหม คือเราต้องเดินหาเรื่อยๆ อ่า นี่นี่นี่เจอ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 
ถูกต้องพี่
ใบพัดลมหัก เฮ้ย พี่สามารถสู้ไอตัวหมาตัวนี้ได้ไหม
สู้ได้แต่ว่าผมแนะนำมีปืนดีกว่าพี่
มีปืน
มันจะเจ็บ นั่นไงมันเจ็บพี่ นะพี่
S S เอ้ย
นั่นแหละพี่
นี่ได้อยู่ เกือบแตกเหมือนกัน เก็บมา เข้ากระเป๋า เดี๋ยวเอาไปย่าง ไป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  go home
มาแล้วพี่ กวางตามหลังมาแล้ว
เฮ้ย เห็นแต่ตา ตัวไม่เห็น รู้สึกหลอนหลอน เติมเชื้อไฟ เติมเชื้อไฟ มันเข้ามาได้ไหมไอ้กวางตัวนี้
ถ้าไฟยังติดอยู่มันจะไม่เข้ามาพี่ มันกลัวไฟ
อืม มันกลัวไฟ แต่ถ้าไฟดับนี่มาแน่นอน
เรียบร้อยพี่ ตาย ตายคู่เลย
ไอ้คู่ อ่า เช้าแล้ว เติมเชื้อเพลิงก่อนนะครับ ปั๊บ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 เฮ้ย ตรงนี้มีกบด้วย
ระวังพี่ กบมันจะเลีย
มันจะเลียเลยเหรอ แผลบๆเลยใช่ไหม
ใช่ มันจะเลีย
เฮ้ย พี่เจอหมาป่า พี่อยากลองเดี่ยวอะ ว่าคิดว่าขวานอันนี้มันจะสู้กับหมาป่าได้ไหม
สู้ได้พี่
มาเจ้าหมาน้อย นี่ไงเฉาะนี่ไงเฉาะหัวนี่ไงเฉาะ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 หัวแตกแตกแตกพี่เนี่ยเกือบแตก
<chuckles>
ดูหลอดเลือดเหลือนิดเดียว ขวานที่มันแบบตัดแรงๆกว่านี้ เฮ้ยมันบอกว่าคุณจะถูกโจมตีในคืนนี้กลับไปที่ไฟของคุณคืออะไรอ่ะคือมีคนกำลังจะมาโจมตีฐานเหรอ
อ้าว ใช่พี่ ลัทธิมันจะมาฆ่าเรา
ลัทธิลัทธิ
มันเห็นเราบุกรุก ใช่ครับ
อ๋อเฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วกลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้าไปที่แคมป์ไฟของคุณ
อืม พี่พศมาอยู่บนป้ายนี้พี่ ปลอดภัย
อ๋อนี่นี่นี่มีไอ้แก๊งมากลับฐานก่อน
กลับฐานก่อนพี่
เปิดไฟฉายเปิดไฟฉายตรงไหนข้างบนนี่เหรอเฮ้ย
นี่
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วปุ๊บ ไอพี่ล่วงปุ๊บ
พี่ระวังพี่ มันทำอะไรพี่ไม่ได้ไหม?
ปุ๊บโอเค
<giggles>
มันขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวผมยิงมัน ขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้พี่
อ๋อมันก็เดินชนอยู่ข้างล่างแบบนี้
อา อา ตาย
เรียบร้อย
เหลืออีกตัวหนึ่ง
สองตัวสองตัว ข้างล่างป้ายตัวหนึ่ง เราเอาศพมันไปเผาได้ไหม
ได้พี่ เอาใส่กระเป๋าแล้วไปเผาเลย
<laughs> ลากลากใส่กระเป๋านี่ เก็บเก็บ เก็บเก็บมาจงมาเป็นเชื้อเพลิงซะ นี่แน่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  <laughs> เผาซะเลยย่างเกรียม ขอบคุณที่มาเป็นเชื้อเพลิงให้ ตอนนี้เราก็มาถึงวันที่ห้ากันแล้วมีพ่อค้า มายืนรับผิวหมาป่า มีฝนตกด้วย โอเคอันนี้ก็คือผิวหมาป่าที่ตุ่นฟาร์มมาไว้พี่ก็จับลากใส่อันนี้เลยนี่
อา
เราก็สามารถเลือกของได้มีหอกคันเบ็ดและขวานเอาขวานก่อนละกันเนาะ โอเค และนี่ก็คือขวานดีที่เราได้มาจากร้านพ่อค้าแหม่สีสันสวยกว่าเมื่อกี้
อา
โอเคงั้นเราก็มุ่งหน้ามาตัดไม้กันเลย
ใช่ครับ เราจะทำเตียงนอนกัน
เฮ้ยสับไปไม่กี่ที ต้นไม้แตก และได้ไม้สีน้ำเงินด้วยทำไมไม้ถึงเปลี่ยนสี
ไม้เปียกพี่ มันโดนฝน
อ๋อไม้เปียก
ใช่ มันโดนฝน
อ๋อไม้สีน้ำเงินนี่คือไม้เปียก
นี่พี่พศ ผมมีเสื้อเกราะหนังมาให้พี่ด้วย แล้วมีของเล่นมาให้พี่เล่นด้วยพี่
ตัวเครื่องหนังอ่ะถ้าเรากดใส่ปุ๊บเป็นยังไง อ๋อ ใส่เป็นชุดรักบี้เลยนี่ไหลเบิ่มอันนี้ก็คือเสริมความถึกให้กับเราใช่ไหม
ใช่ครับ ช่วยให้เราอึดขึ้นนิดหน่อย
โอเคแม่ดูแบบพร้อมรบนะมีเสื้อเกราะใส่
อา นี่พี่ อาวุธ ผมเตรียมอาวุธมาให้พี่แล้ว
อะไรอ่ะ อันนี้คือหอกที่พ่อค้าเอามาให้เมื่อกี้นี่ อ๋อ นี่สับสับไหนลองแทงกระต่าย
ใช่
S S S หุยโคตรแรง
แรงขึ้นไหมอา
แทงไปสองทีตายเลย และตอนนี้เราก็มาถึงวันที่หกกันแล้ว เรายังคงอยู่รอดปลอดภัย วันนี้เราจะไปไหนกันดี
เราไปช่วยเด็กไหมพี่?
อ๋อแมปนี้คือต้องช่วยเด็กด้วยเหรอ
ใช่พี่ ต้องช่วยเด็ก สี่ คนพี่
อ๋อนี่ไง
นี่แหละคือภารกิจ
ใช่อันนี้ไหมตำแหน่งเด็กที่หายไปนี่ เด็กไดโนเสาร์ ไหนดูสถานที่ตั้ง อ๋อ ก็คือมีป้ายแล้วก็ลูกศรชี้ไปทางนี้ สามร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร โอเค รอพี่ก่อนนะน้อง เดี๋ยวพี่จะไปช่วยบัตรเดี๋ยวนี้
อ๋อ นี่ ๆ พี่ ตรงนี้ๆนี่ครับ
ในบ่อนี่เหรอ
ไม่ใช่ พี่ เด็กอยู่ตรงนี้พี่ เห็นไหม บนภูเขานี้
บนภูเขา
โอ้
ไหนภูเขา
นี่ภูเขาเนี่ย อันเล็ก ๆ เนี่ยพี่
อ๋อเนี่ยเหรอภูเขาเนี่ย
ภูเขาหรือจอมปลวกก็ไม่รู้
<laughs> อันนี้คือภูเขาเหรอ อ๋อเป็นภูเขาที่แม่ต้องหลีตามอง
ใช่ครับ พี่ เราต้องฆ่าฝูงหมาป่า สู้กับฝูงหมาป่าพี่ พี่พศหนีพี่
หนีหนี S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 
พวกหมาป่ามันจับเด็กเอาไว้
อ๋อ พวกหมาป่าจับเด็ก กี่ตัวนะเฮ้ย
นี่พี่พศ ตายแล้วพี่
พี่ไม่รู้อ่ะ พี่เก็บอย่างเดียวตอนนี้
อา พี่พศต้องเอากุญแจเนี่ยมาไข มาไขประตูพี่
กุญแจสีแดง
ใช่ เมื่อกี้ นี่มาไขอันนี้เลย โยนลงเลยพี่
อ่ะ โยนลงเลย
อา เรียบร้อย
อ๋อ
<chuckles>
แค่นี้
แค่นี้เลยพี่
แล้วเราก็เข้าไปข้างใน เฮ้ยมีเสียงเด็กร้องไห้
นี่เด็กน้อยอยู่ในนี้
อ๋อ นี่ก็คือไดโนคิดที่อยู่บน ป้ายเมื่อตะกี้
Dino Kid
ว่าไงเจ้าเด็กน้อย ร้องไห้ทำไม โดนครูตีหรือเปล่า จับใส่ถุงเลย ไปเที่ยวกันน้านะ เดี๋ยวน้าพาไปเที่ยว
เอาเด็กไปส่งบ้าน
เอาเด็กไปส่งบ้าน เด็กที่อยู่ในกระเป๋าเราอะนะ เราไปเทลงกองไฟได้ไหม
ได้พี่ ลองดูพี่ อาจจะได้เนื้อก็ได้นะ อันนั้น
เออ เอาเด็กไปย่างดีกว่า ไม่ต้องไปส่งหรอกพี่ว่าเอาไว้ทำเสบียงดีกว่านะ
<chuckles>
เทลงไป <laughs> เด็กร้อง เด็กร้อง อู้อู้
นี่พี่ น้อง Dino Kid
อ๋อ น้องนี่ก็ทนไฟเหมือนกันนะ โยนลงไปขนาดนั้นไม่ตายเฉย
อ้าว
อ๋อ นี่ไง เด็กที่หายไปได้รับการช่วยเหลือแล้ว ตอนนี้วันจะเพิ่มขึ้นสองวัน เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
นกพี่
เฮ้ย นกผี
น่ากลัว อ้าว
เฮ้ย บินหนีได้ด้วย
หนีเลย
เฮ้ย อย่างหลอน เฮ้ย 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 ตัวอะไรเนี่ย
โจรมาพี่
โจรบุก
พี่พศมีปืนไหม?
โจรบุก มี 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 มีอยู่ มีอยู่
นี่
เฮ้ย มันเอาพี่ว่ะ
ปืนสู้มันเลยพี่
นี่ไง นี่ไง
เออ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง
เออ
นี่ไงอู้กว่าจะล่วง
สวย
<laughs> กว่าจะตายเฮ้ยตัวนี้ขอตัวนี้ขอ
จัดเลยพี่
ลากหัวคมคม ล่วงหนึ่ง นิ่งนิ่งนี่น้อง นิ่งนิ่งนี่น้อง
เอ๊ย โอ้โฮ
แตกหมดแตกหมดหมดตี้หมดตี้ เช้าวันที่สิบเรามีกำหนดการช่วยเด็กคนที่สองใช่ไหมคนที่อยู่ที่ป้ายนี่หรือเปล่านี่ไงตำแหน่งเด็กที่หายไปตอนนี้ จุดที่สองขึ้นมาแล้วนะครับเป็นเด็กคาเคน โอ้ชื่อแต่ละคน
เด็กปลาหมึกอะ <chuckles>
เด็กก็หมึกไหนดูซิตำแหน่งที่ตั้งเขาบอกว่าไปทางซ้ายเจ็ดร้อยห้าเมตรเด็กจะนั่งเอาเท้าจุ่มน้ำอยู่อ๋อก็คือโดนโดนกวาง ลากลงไปเล่นน้ำจับไปขังในกรง อ๋อเด็กก็คือร้องไห้อยู่ตอนนี้เราก็ได้เบาะแสมาแล้วพร้อมออกเดินทาง
นี่พี่ นี่ ๆ เราจะเจอตรงนี้ นี่
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
หมาป่ามาจับเด็กไว้
อืมอืมหมาจับเด็กเหรอเฮ้ยเอาหอกแทงได้ไหมอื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 ม
ได้พี่
อื
เอา ๆ ๆ
มเป็นไงเป็นไงนี่ปะอ๋อนี่ไง
<chuckles>
อ๋อก็คือเด็กอยู่ในประตูนี้ใช่ไหม
ใช่พี่
จับเด็กก่อนจับเด็กก่อน
แต่ว่าตอนนี้เลือดพี่พศเหลือครึ่งแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยอย่าไปหยองนี่นี่ไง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 เอ้ย พี่หิวพี่หิวหลอดแดงแป๊ดสวยละตุนพี่หิว
มีอาหารไหมพี่
ไม่มีไม่มี
กินอันนี้ก่อนได้
กินเนี่ย
กินเนื้อดิบก่อนก็ได้พี่แต่เลือดจะลดนะ
กินเนื้อดิบกินเนื้อดิบ กินหมดจังหวะนี้อ่ะแทะไปก่อนโอเคได้มาหน่อยนึงไปช่วยเด็กช่วยเด็ก
อา อุ๊ย มีกล่องด้วยพี่พศ เปิดกล่องเลยพี่
เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ
ของดี
เปิดของดีอีกแล้ว
ของดีของดี
เฮ้ย เพชร
อา
ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ซื้อตัวละครโหด ๆ แบบผมไง
อ๋อเอาให้ซื้อตัว
ใช่
โอเคอ่ะทีนี้ก็เปิดประตูเฮ้ย น้อง เด็กคาเค้นโอ้มานั่งร้องไห้อยู่นี่นี่เอง ไปไปไปกันนะไปกันนะ
ทักแค่คิด
เดี๋ยวนะพาใส่ถุง
พี่พศอย่าลืมเอาถุงนี้ด้วยนะพี่ อันนี้ถุง ถุงใหญ่สุด
อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อถุงยักษ์
ใช่ครับ
นี่ก็คือถุงยักษ์ที่สามารถเก็บได้ยี่สิบห้าชิ้นโอ้โห <laughs> จุใจ
กลับบ้านกัน
ไปไปไปโกโฮม มาถึงโดยสวัสดิภาพ ขออนุญาตแทะสเต็กก่อนแล้วกัน
นี่พี่บ้านนี้ก็มีของเหมือนกันนะพี่ นี่
อันนี้อะไรอ่ะเหมือน
อันนี้เป็นโรง โรงเก็บของ
เหมือนห้องส้วมเลย <laughs> วิทยุเก่า
<chuckles> พี่พศระวังนะ นี่เป็นกับดักพี่นั่นไง
เฮ้ย
<laughs>
กับดักอะไรอ่ะห้อยหัวนี่มันสไปเดอร์แมน พี่เจอกบ
พี่
เซียนกบตัวใหญ่เฮ้ย
มันจะกัดเราอะสิพี่
ตัวเล็กก็มี นี่นี่นี่ไง
อุ๊ย ตรงนี้กล่องครับผม นี่พี่ตรงนี้กล่อง
ไหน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 
มีกล่องด้วย
เฮ้ยมีเครื่องบินด้วยอ่ะ
นี่ๆ ๆตรงนี้เลย
เนี่ย
ใช่ เครื่องบินตก
โอ้เครื่องบินสนิมซะด้วย เฮ้ยได้ร่างกายเหล็ก
โอ้ กดใช้เลยพี่
เกาะเหล็กเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย ของดี
นี่ก็คือเกาะเหล็กอยู่ยงคงกระพันโดนสิบคนฟันเราก็ยังตายใช่ไหม
ตายอยู่ดีพี่ กลับบ้านพี่ตอนนี้
กลับบ้านดีกว่า
<chuckles>
และตอนนี้ก็มาถึงคืนที่ยี่สิบเอ็ดมีกลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้าไปที่แคมป์ไฟ เฮ้ยนี่มันไอ้แก๊งที่จะมาบุกเราใช่ไหมนิ่งๆไอ้น้อง นี่แน่ นี่เอ้ยมันยิงพี่ไอ้ตัวหน้าไม้
เราต้องยิงตัวหน้าไม้ก่อนพี่
เอามันล้ม
เออ
อ๋อไอ้นี่พยายามจะขึ้น
พี่
นี่ไง นี่ไง มันมุดอยู่ในกองเหล็ก ตายยังน่ะไอ้ตัวเนี้ย
โอ๊ย ยังไม่ตายพี่ เหลือ สอง ตัวพี่
เฮ้ย
พี่พศระวังพี่ตีแรง
ยังอยู่ยังอยู่ นี่ไง
เออ
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง นี่ไง หัวแตกไปดิ
เรียบร้อย
เป็นไงโดนลูกโม่ลากหัว
หมดตี้
หมดที่ ตอนนี้เราก็มาถึงวันที่ยี่สิบหกกันแล้วนะครับตำแหน่งเด็กที่หายไป ตำแหน่งที่สามโผล่มาแล้ว เด็กคนนี้มีชื่อว่าเด็กปลาหมึก ไหนดูซิว่าอยู่ตรงไหนตรงไปเก้าร้อยเก้าสิบแปดเมตร เด็กคนนี้ก็ได้เดินไปเจอป้ายมีคำว่ารัน แต่เขายังไม่ทันได้รันเขาก็เจอกวางเนี่ยจับไปขังไว้อีกแล้ว เราเหมือนกับว่ามาเจอเต็นท์ แล้วก็มีปืนกับกระสุน ตอนนี้เราได้เป็นปืนยาวมาแล้ว
เราต้องมาอยู่ข้างบนตรงนี้พี่ แล้วก็ค่อย ๆ ตะล่อมยิง
อ๋อบนนี้เหรอแต่ปืนพี่นี่อย่างก่ำมายิงได้ทีละนัด
นี่แบบนี้ ค่อย ๆเติมพี่ค่อยๆเติม
อ๋อนี่ไงยิงหมียิงหมี นี่แน่
เออ นั่นพี่
<laughs> แตกเม็ดเดียว
นี่พี่ อีกตัวหนึ่งพี่
ตัวอีกตัว นิ่ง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 หมี นี่แน่ นี่แน่
อุ๊ย
แตก
ได้กุญแจแล้ว ไป ไปช่วยเด็กกันอุ๊ยกล่องอีกแล้ว
มีหีบมีหีบ ได้ไฟฉายทรงพลังเฮ้ยพี่มีแล้ว เปิดประตูสวัสดีเด็กปลาหมึก ได้เจอกันแล้วสินะไปะ ลงถุงนะ <laughs> พายุหิมะเริ่มขึ้นแล้ว
อุ๊ย อุ๊ย เราต้องกลับบ้านพี่
กลับบ้านด่วน เราไม่น่าจะรอดอยู่ท่ามกลางพายุหิมะ เฮ้ยตุนแขกเต็มบ้าน
โอ้โฮ
แขกตี้ ตุนแขกตี้มา
โอ๊ย
ขอไต่ขึ้นก่อนละจังหวะนี้ เฮ้ยขึ้นไปได้
พี่พศระวัง ระวัง ระวัง จัดการตัวแดงก่อนพี่ จัดการตัวแดงก่อน
จุกจุกตัวแดง
ตัวแดงมันยิงได้พี่
ยิงยิง ยิงยิงโอ้โหยิงไม่เข้า หอกมี
ตัวแดงเหรอ
หอกมีสู้มัน
พี่พศจะตายแล้วพี่ พี่พศจะตายแล้ว
พี่จะตายเหรอพี่จะตายเหรอพี่วิ่งพี่วิ่งพี่วิ่ง
ใช่
พี่จุกพี่จุกพี่ออกมารอบนอก สู้มัน เออ สวย นี่แน่ เฮ้ย
พี่ ๆ ๆ หลังเข้า หลังเข้า หลังเข้า
จุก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 นี่ไงแทง อืม
สวย สวยพี่ สวย สวย สวย
อืม อืม เอ
สวยพี่ สวยสวย
อ เด็กที่หายไปได้รับการช่วยเหลือแล้ว ตอนนี้วันจะเพิ่มขึ้นเจ็ดวัน โอ้แจ๋ว ตอนนี้ก็เข้าสู่เช้าวันที่หกสิบแล้วนะครับ เราก็จะออกไปตามหาเด็กคนสุดท้ายกัน เด็กคนนี้มีชื่อว่าเด็กโคอาล่า ซึ่งตำแหน่งของเขานั้น บอกว่าตรงไป หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร เด็กคนนี้หลงอยู่ในป่า และก็โดนกวางจับไป ลูกผู้ชายอย่างเรา วันๆไม่ทำอะไร ตัดไม้ก็ช่วยเด็ก
ซ้ายมือพี่ ซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายนิดหน่อย
ซ้ายมือ
พี่ระวังกับดัก
เฮ้ย
<chuckles>
ขอบคุณมาก
นี่ตรงนี้พี่
ขอบคุณมากที่บอกตอนโดนแล้ว
นี่หมี หมี หมี
ไหนไหนไหน
นี่พี่ นี่ข้างล่างนี้เลย
อ๋อ มาอยู่ดงนี่ ไหนขอยิง ขอยิง
ตายซะ เอาเลยพี่ ยิงมันเลยพี่
ยิงไม่ได้ไม่มีลูก <laughs>
อ้าว จบเลย
เฮ้ยเดหอก
ทำไงดี เดี๋ยวผมยิงให้
พี่ กลัวที่ไหนอ่ะ พี่กลัวที่ไหน นี่เอาหอกจิ้มกลัวที่ไหน กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน
เออ เออ
กลัวที่ไหนน้อง
เฮ้ยสวยพี่
เฮ้ย เจอหีบ
อุ๊ย กล่องแดงของดีครับผม
กล่องแดง กล่องแดง อะไรอ่ะ
ได้อะไรพี่
เลื่อยไฟฟ้า
อุ๊ย สวย ของดี ตัดเร็วขึ้น
ของดีเหรอ เอาไว้ทำอะไร
ใช่
อ๋อ ตัดไม้เหรอ
เอาไว้ตัดไม้เร็วขึ้นพี่ อย่างโหดผมบอกเลย
เด็กชายโคอาล่า น้ามาช่วยละ ไป ลงถุงไปกันนะ ไป ตุนพร้อม
ไปกันพี่ มืดแล้ว
มืดละ พร้อมมูฟ พร้อมมูฟ ไป เด็กน้อย อยู่ในนี้นะ ไม่ต้องออกไปอีกล่ะ เด็กที่หายไปได้รับการช่วยเหลือแล้ว ตอนนี้วันจะเพิ่มขึ้น แปด วัน เย้
เย้
นี่ก็คือเด็กคนสุดท้ายที่เราได้ทำการช่วยเหลือมาแล้วนะครับ ซึ่งใน part นี้นะฮะ เราก็จะจบแค่ช่วยเด็ก สี่ คนนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว part ต่อไปเนี่ย เห็นว่ามี dungeon ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ไปลุย dungeon กัน
มี dungeon มีเมืองหิมะ แล้วก็เลื่อยไฟฟ้าอันนี้ที่เราเก็บมาได้นะครับ เดี๋ยวรอชมกันละกันนะครับ ถ้าเกิดอยากดูต่อ part สอง อย่าลืมนะฮะ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ห้าพัน ไลค์ แล้วมาลุ้นกันต่อว่าเราจะไปลุย dungeon สำเร็จหรือเปล่านะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม Let's go
ลาก่อย